เธออยากจะวิ่งหนีให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่เพื่อนมะนาวได้เตือนไว้และบอกให้รำให้จบเพลงให้ได้ เหมือนมีคนมองอยู่ตลอดเวลา เธอไม่มีวันลืม มันเป็นเหตุการณ์ที่เธอช็อกมาก ทุกคนในชมรมก็ช็อกมากเช่นกัน ก่อนจะรับชมคลิปเจนมีของกินอร่อยๆมาแนะนำค่ะ น้ำพริกมีแซ่บแซ่บสมชื่อจริงๆ น้ำพริกเนื้อปลาหมึกล้วนๆ เคี้ยวโดนเนื้อปลาหมึกเต็มๆคำ ใครอยากลองทักเพจนี้เลยค่ะ ขอขอบคุณเรื่องเล่าจากเว็บพันทิปของสมาชิกหมายเลข 2279458 สมาชิกพันทิปท่านหนึ่งได้ตั้งกระทู้เล่าเรื่องสยองขวัญที่เกิดขึ้นกับเธอ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเธอนั้นน่ากลัวมาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำทุกคนในชมรมนางรำตกใจมาก ใครที่ได้ฟังเรื่องเล่านี้ ต่างก็พากันขนลุกขนชันกันไปหมด เราจะขอใช้นามสมมุติเรียกเธอคนนี้ว่าคุณมะนาว และเรื่องราวที่เธอเล่ามีอยู่ว่า มะนาวเป็นคนมี sixth sense หรือมีสัมผัสที่ 6 มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เธอมักจะเห็น ได้ยิน หรือบางทีก็ได้กลิ่นที่คนทั่วไปไม่สามารถสัมผัสได้ มะนาวได้รับคัดเลือกให้เป็นนางรำมาตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงชั้นมัธยม ชีวิตนางรำของเธอมักเจอเรื่องแปลกๆมาตลอด และมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เธอไม่มีวันลืม มันเป็นเหตุการณ์ที่เธอช็อกมาก ทุกคนในชมรมก็ช็อกมากเช่นกัน และใครที่ได้รู้เรื่องนี้ต่างก็ต้องตกใจกันหมด เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนมะนาวอยู่ชั้นม.5 อาจารย์คัดเลือกให้มะนาวรำเปิดพิธีเปิดตึกเรียนใหม่ รำคู่กับตัวพระซึ่งเป็นสาวประเภท2 เพื่อนของเธอเอง จริงๆการแสดงชุดนี้ต้องรำ2คู่ จะมีตัวพระ2คน ตัวนาง2คน แต่ตัวพระของโรงเรียนหายากมาก จึงรำแค่คู่เดียว คือมะนาวกับเพื่อนของเธอ ทุกครั้งที่ซ้อมรำ พวกเขาจะไหว้พ่อแก่ทุกครั้ง ซึ่งพ่อแก่ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวนาฏศิลป์นั่นเอง และกล่าวขอโทษทุกครั้ง หากรำผิดพลาด มะนาวรู้สึกใจหวิววิวตั้งแต่ตอนซ้อมก่อนวันงาน2อาทิตย์แล้ว แต่เธอก็คิดว่าตัวเองคิดมากไปเอง เพราะเพื่อนของมะนาวก็พอมีเซนส์อยู่บ้าง แต่เขาไม่ได้พูดหรือทักอะไรเลย เธอเลยไม่คิดอะไรมาก ทุกวันตอนมะนาวรอซ้อมรำพร้อมเพื่อน เธอจะมาซ้อมท่าต่างๆ รอไปก่อน ห้องซ้อมรำจะเป็นกระจกรอบห้อง และทุกครั้งที่รอเพื่อนมา เธอก็จะทบทวนท่ารำเพื่อให้ซ้อมไวขึ้น จะได้กลับบ้านเร็วๆ และน้องๆที่รำชุดอื่นก็จะทยอยกลับบ้านกันแล้ว เพราะเวลาเลิกเรียนของม.5 ก็คือ 5 โมงเย็น กว่ามะนาวจะลงมาซ้อมรำ เด็กนักเรียนคนอื่นก็กลับกันเกือบหมดแล้ว วันนั้นมะนาวซ้อมรำอยู่คนเดียว แต่ความรู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ตลอดเวลา เวลาเอียงหัวรำท่าต่างๆ ห่างตาจะมองเห็นเหมือนมีคนมารำด้วย ตอนนั้นเธอกลัวมาก เหงื่อแตกเต็มไปหมด ทั้งๆที่ห้องซ้อมรำเป็นห้องแอร์ และทันใดนั้นเองเพื่อนของมะนาวก็เปิดประตูเข้ามา เพื่อนมะนาวทำหน้างงๆ แล้วถามว่าเมื่อกี้ครูออกมาดูท่าให้หรอ เห็นยืนรำอยู่ท่าเดียวกันเลย แต่มะนาวก็เงียบไม่พูดจนเพื่อนสังเกตได้ว่ามะนาวเริ่มหน้าซีด พวกเขาเลยพักซ้อมไปก่อน แล้วค่อยมาซ้อมต่อก่อนกลับบ้าน คืนก่อนวันจริง มะนาวรีบเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ เพราะต้องรีบไปโรงเรียนตั้งแต่เช้า ช่วงที่มะนาวกำลังจะเคลิ้มหลับ เธอก็เห็นเงาจากแสงที่ลอดมาจากทางหน้าต่าง เห็นเหมือนผู้หญิงกำลังร่ายรำอย่างอ่อนช้อย เธอเลยรีบข่มตานอน แล้วท่องบทสวดมนต์ไปเรื่อยๆ จนเผลอหลับไป พอตื่นนอน เธอก็รีบออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5เพื่อไปแต่งหน้าทำผมตั้งแต่ก้าวแรก ออกจากบ้านหมาก็หอนทันที หมาในซอยเกือบทุกตัวหอนดังลั่นเต็มไปหมด จนพ่อของเธอต้องขับรถมาส่งที่โรงเรียน พอมาถึงโรงเรียน มะนาวก็มาแต่งหน้าทำผมทันที พอแต่งตัวเสร็จเธอก็รู้สึกอึดอัดมาก เธอคิดว่าอาจเป็นเพราะชุดมันแน่นไป แต่ก็ไม่ใช่ แต่ก็คิดว่าไม่ใช่แน่ๆ เพราะรู้สึกอึดอัดอยู่ในอก พอเธอแต่งตัวเสร็จสักพัก เพื่อนของมะนาวก็เดินมาหา เพื่อนของมะนาวก็แต่งตัวเสร็จแล้วเหมือนกัน และเมื่อเดินมาถึง เขาก็พูดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็รำให้จบเพลงนะ มีสติไว้มากๆ เมื่อมะนาวได้ยินเพื่อนพูดแบบนั้น เธอก็แทบจะร้องไห้ เพราะเธอทำได้เพียงแค่พยักหน้าตอบรับเท่านั้น จนเวลาใกล้จะ9 โมงเช้า พิธีเปิดงานจะเริ่มแล้ว การแสดงชุดต่างๆ ก็สแตนบายที่หลังเวที ที่สนามหน้าเสาธง การแสดงชุดแรกและชุดที่สองผ่านไป จนถึงการแสดงของมะนาวและเพื่อนของเธอ มะนาวและเพื่อนก็รำตามที่ซ้อมกันมา มะนาวรู้สึกหวาดกลัวอยู่ตลอด และความรู้สึกอึดอัดก็ทวีเพิ่มขึ้น จากรำแค่สองคน มะนาวก็สัมผัสได้ถึงนางรำตัวนางอีกคน ที่ยืนอยู่ข้างหลังมะนาว ถึงแม้เสียงดนตรีจะดังขนาดไหน แต่มะนาวก็ได้ยินเสียงหายใจฟืดฟาดอยู่ข้างหลัง เธออยากจะวิ่งหนีให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่เพื่อนมะนาวได้เตือนไว้และบอกให้รำให้จบเพลงให้ได้ จนถึงช่วงสุดท้ายของเพลง มะนาวเอียงหัวไป และมะนาวก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดว่าตั้งใจรำสิ พร้อมกับความรู้สึกเหมือนโดนมือจับหัวให้เอียงอย่างช้าๆตามจังหวะเพลงมะนาวเริ่มน้ำตาคลอ มือเย็นเฉียบ ทั้งๆที่อากาศร้อนมาก มะนาวคิดในใจ อยากจะเร่งให้เพลงจบเร็วๆ จนอีกอึดใจเดียว การแสดงก็สิ้นสุดลง มะนาวตัวสั่นไปทั้งตัว จนต้องมีคนพยุงออกจากตรงนั้น แล้วอาจารย์ก็พามานั่งพัก พอเพื่อนมะนาววิ่งตามมา อาจารย์ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นมะนาวยังไม่ทันพูดอะไร เพื่อนมะนาวก็พูดทันทีว่ามีคนมารำกับพวกหนู เป็นตัวนาง มารำอยู่ข้างหลังมะนาวครับอาจารย์ มะนาวหันไปมองหน้าเพื่อน แล้วถามว่ารู้ได้ยังไง คำตอบที่ได้ก็คือ ก็กูเห็นเงาใส่ชุดไทย เดินตามมาตั้งแต่ตอนแต่งตัวเสร็จแล้ว พอตอนรำกูก็เห็นเขายืนรำอยู่ข้างหลัง บางทีเขาก็ช่วยประคองมือมึงรำด้วยนะวันนั้นทั้งวัน มะนาวอยู่ในอาการหวาดกลัว จนต้องโทรบอกให้แม่มารับกลับบ้าน วันรุ่งขึ้น มะนาวก็มาโรงเรียนตามปกติ แต่มีอาจารย์ท่านหนึ่ง ทักเธอว่า จริงๆการแสดงของเธอมันต้องรำคู่ไม่ใช่หรอ ทำไมเมื่อวานรำกัน3คนล่ะ หลังจากวันนั้น มะนาวก็รีบชวนเพื่อนไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้แก่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้น จากนั้นเธอก็ทำใจอยู่นาน กว่าจะเข้าห้องนาฏศิลป์ได้ และตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ เวลารำอะไรก็ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้อีกเลย อาจารย์และคนอื่นๆเชื่อว่าวิญญาณตนนั้นคงอยากให้การแสดงของมะนาวกับเพื่อนออกมาดีไม่มีผิดพลาด จึงมาคอยช่วยเหลือขอขอบคุณมอดเสื้อผ้าชุดไทยจากเพจแจกมอดชุดไทยทำเอง